ครับเพื่อนๆพาไปให้อาหารหนูกันครับ นี่ครับไปเก็บหญ้ามาจากสวนเมื่อกี้ครับ แล้วก่อนจะเข้าไปสวน ไปใน <laughs> มองเจ้าถิ่นกันครับ เจ้าถิ่น ผมเข้ามาทุกวันนี้ เจอทุกวันครับเจ้าถิ่น ต้องค่อยๆครับแต่มันวิ่งมาครับ โอ้วันนี้มันไม่วิ่งมาคุมเลยครับ ปกติมันจะ ครับตะโกหนูของ ท่านกำนันโกะ เจ้าถิ่น วันนี้มันไม่เข้าใกล้ครับมาแล้วครับมันมาแล้วครับ มันมาแล้วครับมันมาแล้วครับ มันยังเชิงนะครับ มันยังเชิงแล้วครับ วันนี้มันไม่คุมผมนะ ปกติเห็นผมมาแล้วมันคุมเลย มาแล้วครับ มาแล้ว วันนี้มันไม่ค่อยคึกครับ ปกตินี่มันคึกมากเลยครับ มีตัวเดียวครับ เดี๋ยวต้องหาเมียให้มันครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้บอนไซผมเหลืองมาเลยครับ เอาครับปิดปิดปิด โอ้หนูผม เละหมดเลย เลี้ยงแบบบุฟเฟ่ครับ กินทุกอย่างที่ขวางหน้า เดี๋ยวเปิดกรงไม่ได้สักที พาไปชมหนูครับเพื่อนๆ เมื่อวานออกลูก สองตัวสามตัว กินแบบบุฟเฟ่ครับ เลี้ยงแบบ เราไม่อะไรมากมายครับที่เลี้ยงก็ว่าต้องการเอา มูลเขาขี้เขาไปให้ฝรั่งครับ กระต่ายด้วยครับ ขายได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่ซีเรียสครับ เพราะเอามาทำเป็นเครื่องบด <laughs> เครื่องบดอาหาร เก็บหญ้าเก็บผักกาดที่ตลาดแล้วครับ เก็บมาผมก็ไปหาเก็บผักกาดแถวตลาด มาให้เขาบด พอจะขี้ได้อะไรผมก็ไปหมักครับ นู่น ออกลูกสามตัวเข้าไว้สวยมากเลยนู่นข้าง นี่นี่สีเทาข้างกระถางข้างกล้วยครับนี่นี่ แล้วมีก็ไอตัวคุณหยองนะครับไอคุณหยอง ไอคุณหยองอยู่ไหนเนาะยังน่ารักเลย คุณหยองมันหมาบูเดิลเลยครับ มันจะกลายพันธุ์ครับหนูนี่เวลามันนู่น อยู่ใต้กระถางครับไอตัวหยอง เดี๋ยวซูมให้ดูครับเพื่อนๆ โอ้กินหญ้าอยู่มองไม่เห็น โอเคครับ เดี๋ยวให้อาหารกระต่ายก่อนนะครับ